สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม คลิปนี้เอ่อเรามาที่บ้านสวนฮะโอ้โห มาดูบรรยากาศครับ อ่าช่วงนี้ก็ อ่าข้าวนะฮะทุ่งนาเขียว เขียวขจีแต่เรายังไม่ได้หว่านกับเขานะนี่นี่นาเรานะครับ เพิ่งจะมาเปิดน้ำครับ แต่น้ำเปิดก็ยังไม่ไปเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องไปรอไล่ดูว่าตรงนั้นมันมันน้ำ ยังไม่ไปนะ แต่ว่าฝั่งข้างๆของเราเนี่ยเขียวหมดแล้ว ดูน้ำในสระเราครับเขียวนะฮะเนี่ย เขียวขจีเลยนะครับ แล้วก็มีต้นมงต้นไม้แล้วก็หญ้าอะไรที่มันเกิดขึ้นเขียวๆนะครับ ช่วงนี้มองไปตรงไหนก็ ชุ่มฉ่ำนะครับ เขียวไปหมดนะครับ คลิปนี้อยู่ที่ บ้านสวนนะเข้ามาเปิดน้ำครับผมยังยังไม่ได้หว่านข้าวเนาะก็มาเปิดน้ำออก เพื่อที่จะให้มันแห้งๆสักหน่อยแล้วก็เตรียมตัวหว่านนะครับ ฝั่งนี้ก็เขียวไปหมดแล้วครับหว่านกันเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มีเสียงรถไถฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยนะครับเสียงรถไถน่าจะ กำลัง นะครับ กำลังหว่านหรือเปล่าครับ น่าจะเป็น อ่า ตีนะครับตีดินนะ เนี่ยนาเรา ตอนมาเนี่ยน้ำตรงนี้เต็มหมดนะ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราเปิดนะครับเปิดไล่น้ำให้ออกไป อ่า ไปในในร่องนี้ครับร่องข้างคันนานะครับร่องข้างคันนายาวไปนู่นเลยน้ำมันจะออกไปตรงมุมต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามองไปนี่ อ่าน้ำยังยังเยอะอยู่นะ เหมือนกับน้ำไม่ไหลเนาะนะครับ หรือว่ายังไงเนาะหรือว่าเขาปิดไว้หรือเปล่าเพราะว่าเขาหว่านข้าวข้างในแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับเพราะว่าอ่าน้ำเนี่ยไม่ได้ออกไปตรงที่หว่านข้าวอาจจะออกไปตรงที่ที่เขาข้าวที่มันเขียวแล้วนะครับมันก็ดีกับกับตรงที่ได้ได้น้ำนะฮะแต่ไม่รู้ว่า อ่ามันเป็นยังไงเนาะ เราก็เดี๋ยวจะไปดูว่า ตรงที่เราเปิดน้ำนี่ เป็นไงบ้างนะครับ นี่ฝั่งนี้เสียงก็รถไถ นี่ก็ไถครับตรงนี้หญ้าเขียวดีมาก นะครับไม่มีคนมาเปิดนะครับ ไม่มีคนเปิดน้ำ ไม่มีคนเปิดน้ำไว้น้ำมันก็เลยเยอะนะแล้วก็หญ้าตรงนี้เขียวดีไม่มีวัวเข้ามากินเลย นะครับ โอ้ตรงนี้ไอ้ทำไม ไม้เรามันลอยขึ้นอย่างนี้เนาะที่จริงเราเอาไม้ขึ้นด้านบนนะ น้ำมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ยอดผักบุ้งสวยๆเลยครับ เอ๊เดี๋ยวเราจะได้ น้ำตรงนี้ทำไม ไม่ออกหรือเขา ปิดยังไงเขาเปิดยังไง นี่ครับ เขา ทำไมมันไม่ไหล แล้วก็ใช้วิธีการยังไงเนี่ย จะเอาออกได้ไหม เขาอุดตรงนี้หรือเปล่า ไม่ได้อุดนะ นะครับ นี่ ไหลอยู่ไหลนิดๆ เนี่ยเราพวกเศษขวดเศษไม้อะไรเราไม่ได้เอาขึ้นเลยครับ ขวดเต็มเลยไม่รู้ว่าขวดแตกด้วยหรือเปล่า นะ อันตรายเหมือนกันครับ มันอยู่ในน้ำนะ นี่ตรงนี้ข้าวที่มันเรายังไม่หว่านนะตรงนี้ข้าวเขียวเลยเนี่ย ข้าวตัวเก่านะครับ อันตรายตัวนี้ครับ นี่ตัวยอดผักบุ้งที่ปีที่แล้วที่เราเอามาโยนทิ้งตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเกิดขึ้น เนี่ยตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยอดขึ้นเนี่ย ยอดอ่อนเลย อืมตรงนี้หญ้าเขียวมาก ตรงนี้น้ำเต็มนะ อาจจะลงไถไม่ได้แล้ว น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็มนะลงไถไม่ได้แน่นอนครับ คือตรงนี้ก็ต้องดูว่าเอามาเทตรงไหนได้บ้างนะครับเขาจะเอาเศษผักมาเท นะฮะ โอ้ ข้าวเขียวไอ้ต้นต้นหญ้านะเขียวดีนะครับ ตัวนี้เป็นข้าว ยอดผักบุ้งสวยๆนะ เนี่ยผักบุ้งนา ยอดอ่อน ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเวลาเปิด <laughs> เขาเปิดยังไง นะ น้ำก็ไหลอยู่นะไหล นิดๆนะครับไหลนิดๆจริงน่าจะเกี่ยวกับ ตัวตัวดูดนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าเราดึงออกเนี่ยน่าจะไหลแรง นี่ตรงนี้น้ำจะท่วมใต้ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่น้ำท่วมนะ ท่วมไม้ อุปกรณ์ของเราครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศทุ่งนานะครับ หรือว่าบ้านสวนของเรามาฝากเพื่อนๆทุกท่าน นะครับไม่ได้เข้ามานานเมื่อวานเข้ามาเปิดน้ำครับโอ้โห มันเป็นลมเลยฮะร้อนนะครับตัวนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะแดดอ่อน นะครับช่วงเช้าๆนะครับ แดดอ่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ